สวัสดีครับผมในคลิปวิดีโอนี้ครับผมจะมาสอนวิธีการสร้าง Chassis กันนะครับผมขั้นตอนแรกให้เราสร้าง new project มานะครับผม ตั้งชื่อว่า robot hand กด confirm ครับ หลังจากนั้นให้เรา import ไฟล์นะครับผม ไฟล์ที่เราจะ import มามีชื่อว่า zero storage top pkg นะครับผมตรงนี้ import มาปุ๊บกด confirm สังเกตทางด้านซ้ายนะครับผมให้เรากดไปที่ background นะครับผมกดเข้าไป เราจะได้รูปร่างหน้าต่างอย่างนี้มานะครับ ไปที่โปรเจกต์ที่ด้านซ้ายของเราเหมือนเดิมนะครับผม สร้าง new folder สร้าง new folder แล้วตั้งชื่อว่า a chassis นะครับ หลังจากนั้นนะผมในโฟลเดอร์นั้นให้เราทำการสร้าง assembly ใหม่นะผม ซึ่งใน assembly นั้นจะมีตัว standard template ของ United States อยู่นะครับ แล้วเปลี่ยนชื่อว่า robot hand chassis โอเคครับผม หลังจากนี้ผมเราทำการวาดตัวโค้งนะผม ซึ่งก่อนเราจะวาดตัวโค้งขึ้นมาแน่นั้นเราต้องทำการ background document ก่อนนะครับผม ให้มาที่ไอคอน TopSolid เซเว่น นะครับ ไปที่ไฟล์ และไปที่ background document ให้เราเลือกไปที่ zero background นะครับผม กดปุ๊บแล้ว confirm เราจะได้งานเป็นอย่างนี้มา เดี๋ยวผมเราไปแล้วพร้อมที่จะสร้างตัวโครงแล้ว โดยการเลือกไปที่ผิวหน้านี้ครับผม ไปที่ sketch แล้วก็ให้เขียนตามแบบนะครับผม ตามแบบนี้เลย ก็เราก็วางวางไว้ก่อนก็ได้นะครับผม แล้วเราค่อยมาทำการกำหนดขนาดทีหลัง พอจะผมวางเสร็จปุ๊บผมก็จะกำหนดขนาดตามแบบตรงนี้ห่างกันห้าสิบอ่าห้าสิบแล้ว โอเค confirm ตรงนี้ต้องยาวทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ อ่า เรียบร้อยแล้ว ผิวตรงนี้ห่างกันศูนย์ ตรงนี้ถึงตรงนี้ต้อง สี่ร้อย ความยาวของเส้นข้างบนนี้ทั้งหมดคือ หนึ่งศูนย์แปดห้า โอเคครับ ต่อไปลืมอีกเส้นหนึ่งคือเส้น สี่สิบห้า องศาตรงนี้ เราลากทิ้งก่อนได้เลยแล้วทำการกำหนดขนาด สามห้าศูนย์ ทำมุมทั้งหมด สี่สิบห้า องศา ให้ได้อย่างนี้ผม แล้วก็ตรวจสอบให้เรียบร้อยแล้วกด confirm sketch นะครับ หลังจากได้ sketch ด้านนี้แล้วนะผม ให้เราทำการ project เส้น sketch ด้านนี้ของผิวสีเหลืองผมให้ไปอีกด้านหนึ่ง โดยเราใช้คำสั่ง project นะครับ อ่า อย่างแรกให้มาพลิกมาด้านนี้ก่อน กดไปที่ sketch นะครับผม แล้วก็ไปที่ project ตรงนี้นะครับ กด project เข้าไปเลือกอันแรก curve and edge อ่าเรียบร้อยครับผมกด confirm sketch เราจะได้เส้นสเก็ตของเรามาสองด้านแล้วนะครับผมโอเคครับผมหลังจากนั้นพอเราได้เส้นสเก็ตปุ๊บเราทำการ hide ตัว background document นะครับผมเราจะได้เส้นอย่างนี้มา ต่อไปนะผมเราทำการขึ้นรูปตามเส้นโดยการ โดยการใช้ extrude bar นะครับผมโดยขั้นตอนแรกต้องการนำเข้า extrude bar เข้ามาก่อน ไปที่ reference นะครับผมกด manage copy real reference confirm ผมจะขึ้นมาอย่างนี้มาให้โอเคต่อไปเราจะทำการเอาบาร์นะครับผมมาขึ้นตามเส้นที่เราได้ทำการลากเอาไว้ตอนแรก ขั้นตอนแรกผมให้ไปที่ modeling นะครับผมจะมีคำสั่งอยู่ที่ extrude bar นะครับผมหลังจากเราที่เรามา extrude bar นะผมให้เราเลือกประเภทของกลุ่มก่อนเราเลือกใช้เป็น rectangle section เอ็น เอฟ เอ สี่สิบเก้าขีดหกสี่หกนะครับผมแล้วก็ขนาดที่ต้องการคือ หนึ่งร้อยยี่สิบคูณหกสิบคูณสอง จากนั้นให้เราเปลี่ยนเป็นโหมดแรกนะผมคือ sketch segment profile edge and face นะครับผมกดไปปุ๊บให้เราเลือกผิวที่เราต้องการจะให้มีบาร์นั้นนะผมมา support เรากดไปนะผมแล้วกดคลิกซ้ายค้างนะผมแล้วกดคลิกขวาแล้วมันจะเลือกเส้นเฉพาะเส้นนะครับผมอ่าอย่างนี้ปุ๊บกดมาเราสามารถหมุนดูได้ขออนุญาตใช้ตัวนี้นะครับเราจะหมุนดูได้แล้วเราก็ปรับตามที่เราต้องการนะครับผมอย่าลืมสามารถปรับมุมตรงนี้ด้วยผมปรับเป็นศูนย์หรือเราก็เช็คดูว่าได้ไหม นะให้อย่างนี้ไปด้านหนึ่งให้เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับผมกด confirm โอเคแล้วเราก็ทำผิวต่อไปอ่าใช่แล้วก็ confirm ต่อไปนะผิวตรงนี้นะครับผมตรงนี้ต้องการให้อยู่ตรงกลางเราเข้าเลือกตรงกลางแล้วกด confirm ตรงนี้ก็เช่นกันนะผมจะกด confirm นะครับผมแล้วก็ทำแบบนี้กับอีกด้านหนึ่งนะครับผมให้คล้ายๆกันทำผิวนี้อีกด้านหนึ่งให้เหมือนกันนะครับผมเราก็เลือกฝั่งให้ถูกต้องโอเคกด confirm ผิวบนนี้กด confirm ผิวด้านนี้เลือกผิวตรงกลางเลือกให้ใช้เส้นตรงกลางไปทางอิงกับเส้นนะครับผมกด confirm ตรงนี้ก็เหมือนกัน confirm อ่ะเรียบร้อยแล้วผมเราจะได้โครงรูปร่างหน้าตาอย่างนี้มาแล้วแต่เรายังไม่จบนะผมเราต้องใช้ตัวคำสั่ง two point ในการสร้างคานขึ้นมารับทั้งสองฝั่งนะครับผมให้ยึดติดกันนะครับอย่างนี้อ่าเดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปให้อย่างนี้นะครับถ้ามุมไม่ได้เราสามารถปรับมุมองศาได้นะครับผมเพิ่มไปสักเก้าสิบองศาก่อนแล้วเราค่อยมาเลือกผิวได้อ่าพอไปปุ๊บตรงนี้ผมเห็นจุดแดงตรงนี้ผมจุดแดงตรงนี้นะครับผมเราต้องการให้จุดสัมผัสข้างเอ่อมุมตรงนี้อยู่จุดแดงตรงนี้เราสามารถกดได้เลยมันจะดึงเข้าไปเองเสร็จแล้วกด confirm ผิวด้านหลังก็เช่นกันผิวตรงนี้กับตรงนี้อ่าเสร็จแล้วกด confirm ขึ้นมาด้านบน ผิว ตรง นี้กับ ตรงนี้นะครับผมแล้วก็เลือกตรงไหนที่ต้องการให้โดนคือตรงนี้ อ่าแล้วก็กด confirm ด้านนี้ ผิวตรงนี้กับผิวตรงนี้ เสร็จแล้วนะผมเราก็กด confirm เสร็จแล้วผมโครงของเราแต่เรายังไม่เสร็จเรียบร้อยดีเราต้องทำการ trim นะครับผมทั้งทำการ trim เข้ามุมแล้วก็ทำการตัดตรงนะครับเพื่อให้งานนั้นมีความสวยงามมากขึ้น นะครับผมเราก็จะไปที่ ฟังก์ชันนี้นะผมขั้นแรกเราทำการตัดเข้ามุมก่อนนะผมเพื่อตัดข้อมูลเราตัดข้อมูลในส่วนของด้านบนตรงนี้นะผมส่วนด้านบน เลือกฟังก์ชันนี้ นะผมให้เราเลือกบาร์ที่ทำการตัดเข้ามุมนะผมจะเลือกทั้งหมดสี่ตัว ซ้ายขวาหน้าหลังเลยกด confirm มันก็จะเข้ามุมสี่ห้าองศาอย่างนี้นะครับผม ต่อไปฟังก์ชันต่อไปผมคือฟังก์ชัน main trim หรือว่าการตัดตรงนะครับผมในการตัดตรงนะผมจะมีสองบล็อกด้วยกันคือ extrude bar to cut แล้วก็ to extrude bar คือ extrude bar คือชิ้นหลักที่จะให้อยู่นะผมส่วน extrude bar to cut คือชิ้นที่เราให้ตัดเพื่อเข้ากับตัว to extrude bar นะครับซึ่งตัวนี้ผมจะเลือกเป็นผิวนี้ แล้วตัว extrude bar จะเลือกไปตรงนี้กด confirm ผิวเราตัดไปแล้วเห็นไหมครับผมจะเป็นลักษณะอย่างนี้ อ่าแล้วก็เราก็ทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนนะครับผมแล้วเราก็ไปอีกผิวหนึ่งได้ผลนี้แล้วก็ไปผิวนี้ต่อ กด confirm ผิวนี้ต่อกด confirm เห็นไหมจะตัดเข้าเรียบร้อยเลย ต่อไปเปลี่ยนผิวตรงนี้ให้เป็นตรงนี้ นะข้างบนนี้จะเป็นอันนี้ อ่า confirm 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 อ่าสังเกตว่าตัดเข้าเรียบร้อยเลย นะผมแต่ยังไม่จบ เรายังเหลือผิวด้านบนที่ต้องตัดอีก นะครับผมให้เราเลือกไปชิ้นใดชิ้นหนึ่งก่อนที่เราจะชิ้นเป็น main หลักก่อนผมจะใช้ชิ้นนี้เป็น main หลักชิ้นข้างบนใช้ชิ้นนี้ confirm เปลี่ยนเป็นชิ้นนี้ confirm อ่าเรียบร้อยแล้วครับผมยังมีชิ้นข้างบนนี้อีกเปลี่ยนเป็นชิ้นนี้ ชิ้นที่ต้องตัดเป็นชิ้นนี้ confirm ชิ้นนี้ confirm โอเคครับผมต่อไปชิ้นต่อไปคือตรงนี้ extrude bar คือตรงนี้เลือกชิ้นนี้ confirm เปลี่ยนไปชิ้นข้างในนี้ ข้างบนเป็นตรงนี้ confirm ปิดฟังก์ชันลงครับผมเรามาเช็คดูว่าได้ตามที่ต้องการหรือเปล่า เราสามารถสร้างเส้นสเก็ตได้โดยการคลิกไปที่เส้นนะผมแล้วก็ hide เส้นสเก็ตได้เลยนะผมจะ hide ไปทางสเก็ตหนึ่งเลยแล้วก็สเก็ตสองด้วยอ่าตามที่เราเลือกเอาไว้ เรียบร้อยแล้วผมสำหรับชิ้นงานของเราก็ทำการตัดข้อมูลไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ในแบบฝึกหัดนี้เราเราจะสอนวิธีการ repeat นะผมก็คือหรือว่าการเปลี่ยนขนาด หรือว่าการเปลี่ยนตระกูล Family นะครับผม หลังจากเราประกอบเสร็จแล้วปุ๊บ สมมุติว่าเหล็กอะมันใหญ่เกินไป หรือว่าตัว extrude bar ใหญ่เกินไปเงี้ย เราต้องการเปลี่ยนขนาดให้มีขนาดเล็กลงหรือใหญ่ขึ้น ตามที่เราต้องการ เราทำการกดคลิกขวาไปที่ผิวใดผิวหนึ่งก่อนนะครับผม เราคลิกขวาแล้วผมมันที่ฟังก์ชันตรงนี้ เลือกไปที่ repeat จะมีแถบด้านซ้ายขึ้นมาอย่างนี้นะครับผม ตรงนี้คือขนาดเดิม origin ของมันเป็นอย่างนี้ เราต้องการเปลี่ยนอะไรบ้าง กดตรงนี้นะครับ แล้วเราก็บอกว่าเราต้องการเปลี่ยนให้ตัวชิ้นเนี้ยจาก origin เนี่ยเปลี่ยนไปเป็นตัวอะไร ผมก็กดตัวนี้เข้าไป ที่ผมต้องการให้เปลี่ยนก็คือจาก หนึ่งร้อยยี่สิบคูณหกสิบคูณสอง ให้กลายเป็น แปดสิบคูณสี่สิบคูณยี่สิบ กด confirm รอทำการโหลดแป๊บนึง อ่ะสังเกตว่าโครงจะมีขนาดเล็กลงนะครับผม ซึ่งบาร์จากขนาดเดิมก็จะเล็กลงลงมาตามที่เราต้องการ เสร็จแล้วผมกด save งาน เรียบร้อยแล้วครับผม ต่อไปนะผมจะเป็นการ analyze นะผมเพื่อในการเช็คข้อมูลของชิ้นส่วนต่างๆ ในขั้นสูงนะครับผมวิธีการทำก็คือการกด key เอฟ แปด นะครับผม หลังจากกด key เอฟ แปด นะผมจะขึ้นทางด้านซ้ายนะผมจะมีทั้ง analyze category advanced option แล้วก็ resource นะผมให้เราสามารถคลิกไปที่จุดใดจุดหนึ่งก็ได้ผมชิ้นส่วนใดชิ้นส่วนหนึ่งก็ได้ของงานแล้วมันจะขึ้น detail มาทางด้านซ้ายนะครับผม ซึ่งเราก็จะได้ information ต่างๆ เพิ่มเติมมานะครับผมดังนี้ ต่อไปนะผม อันนี้คือ representation นะผม หลังจากที่เราทำการขึ้นรูปหรือทำจะอยู่ในดีไซน์ของ representation นะครับผม ซึ่งเราสามารถคลิกไปที่ detail representation แล้ว make current ได้ ซึ่งงานก็จะเปลี่ยนแปลงไปผมจะเห็นถึงความโค้งอะไรมากขึ้นนะผมก็คืออาจจะมีถึงความสมจริงมากขึ้นด้วยนะครับในการเพิ่ม detail ของงานนั่นเอง